สวัสดียามเช้าพี่น้องมื้อนี้ผมมาเบิ่ง ผักสวนครัวแม่ใหญ่พี่น้อง ผมสงสัยว่า เป็นหยังมันคือ โตไวแต่พี่น้องมันคือใหญ่ไวแต่พี่น้อง นี่ครับ แล้วปลูกข้าวเดียวเองพี่น้อง แล้วปลูกได้ประมาณ อาทิตย์ อาทิตย์กว่าๆนี่พี่น้องนี่ เกือบสองอาทิตย์นี่พี่น้องใหญ่ไวอยู่พี่น้อง แม่ใหญ่เพิ่นบอก มีปุ๋ยเด็ดพี่น้องนี่ เบิ่งพี่น้องเราปลูกได้ นี่ไอ้ต้นหอมนี่พี่น้อง อาทิตย์เดียวเองนี่แล้วก็ต้นบักพริกนี่พี่น้อง แบบสวยงามพี่น้อง ใหญ่ไวดีผม สงสัยนะ ผมเลยมา ถ่ายเบิ่งนะพี่น้อง เอาเดี๋ยวผมจะพาเบิ่ง สูตรลับ ของปุ๋ยเราพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งเลยครับ นี่พี่น้องใหญ่ไว้ดีพี่น้องนี่ ต้นบักพริก อันนี้ต้นหอมพี่น้องหอมแดง นี่พายเบิ่งไอ้ นี่ทางนี้ก็สิมี ผักชีลาวพี่น้องนี่ก็เอิ้น ผักชีลาว แล้วก็สิมีบักทั่วพี่น้อง อันนี้อันนี้เราเพิ่งปลูกพี่น้อง ปลูกได้มัน สามมือที่ถามเรานี่ สองสามมือนี่ไอ้ ผักชีพี่น้องนี่ผักชี ต้นผักชี เราปลูกไว้หลายพี่น้องนี่ อันนี้ก็จะเป็น ต้นบักทั่วเนาะพี่น้องทั่วฝักยาว นี่ที่เป็น ไม้ไม้เสียไว้นี่ให้มันขึ้นพี่น้อง ให้มันเกี่ยวขึ้นแล้วก็นี่ ท่านี้มันจะเป็นพวกผักเสียนพี่น้อง ผักเสียนก็เบิดแล้วนี่เอาแล้วเอาไปเฮ็ด สมเบิดแล้วพี่น้อง สมผักเสียนเบิดแล้วพี่น้อง เอาเดี๋ยวผมพาเบิ้งพี่น้อง ไปเบิ้ง น้ำยาดีพี่น้องน้ำยาของดีของแม่ใหญ่เรา ไปใส่หยังพี่น้องถ้าเบิ้งเด้อ เดี๋ยวพาเบิ้งครับพี่น้องเอา ไปชมบรรยากาศไปก่อนพี่น้อง ไปครับเดี๋ยวพาเบิ้งครับนี่ครับพี่น้อง นี่คือปุ๋ยหมัก นี่พี่น้องปุ๋ยน้ำหมักพี่น้อง ปุ๋ยน้ำหมักพี่น้อง นี่ละพี่น้องปุ๋ยน้ำหมัก เราผสมเองพี่น้อง แค่เฮาซื้อ นี่พี่น้องแค่เฮาซื้อน้ำหมักมันมาจั่งซี้ ซื้อน้ำหมักมาขวดหนึ่งนี่พี่น้อง แต่ก็บ่รู้เราซื้อมาจากบาทนี้ครับซื้อมาขวดหนึ่งแล้วเราก็ เฮาก็สามารถ นี่ผลิตให้มันเฮ็ด เฮ็ดให้มันเป็นหลายๆขวดได้พี่น้อง เฮาก็เอามาผสม มันมีส่วนผสมอยู่พี่น้อง มีส่วนผสมอยู่พี่น้อง ขึ้นดีนั่นสองแกลลอนทางร้านน่ะก็แม่นพี่น้องมันนั่นเป็นน้ำหมักมันเลย เฮาก็เอามา ผสมเองอีกพี่น้อง สูตรผสมเองแต่นี่เราสูตรผสมเอง เพราะว่าถ้าเฮาซื้อมาแล้วเฮาบ่ผสมเฮาใส่เลยมันก็สิเบิดไปครับเฮาก็ต้องไปซื้อใหม่เปลืองเงินอันนี้บ่ต้องซื้อเลยเรามีสูตรอยู่ สนใจใครสนใจก็ ทักมาถามสูตรได้นะครับสิบอกสูตรให้ฟรีๆเลย เอาละมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเลยพี่น้อง แต่แค่ว่ามาเบิ่ง ผักสวนครัวของแม่ใหญ่ผมสงสัยซื้อว่ามันคือใหญ่ไวแต่พี่น้อง นี่ละสูตรเล่าพี่น้อง ปุ๋ยหมัก แม่ใหญ่ นี่ละพี่น้องนี่ เราผสมเอง แล้วก็ใส่พี่น้อง นี่ผมก็ลองใส่เบิ้งนะอยู่นั่นพี่น้อง ก็ใหญ่ไว้กันพี่น้อง นี่ ผมก็ใส่ได้นี่ ปลูกได้หามือแล้วพี่น้อง ได้พายเบิ้งครับ ใหญ่คือกันพี่น้อง นี่ผักคะน้าผมนี่พี่น้องนี่ นี่ ปลูกได้สี่หามือเองพี่น้องนี่ครับ ปลูกได้สี่หามือนั่นก็ ผักบุ้ง เอาพี่น้องสนใจน้ำหมักก็ติดต่อมาได้ได้พี่น้องเอาละ เช้านี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสนใจก็ติดต่อมาครับ บ่าวฟรีสไตล์ขอลาก่อนครับ สวัสดีครับ